月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Huaxia นะคะ ก็เป็นอีกช่องของนัดค่ะ เอาไว้ลงอนิเมะนิยายที่นัดชอบมากที่สุด คราวก่อนนัดลงลูกชายแม่โม่ไปหลายคลิปเลย วันนี้นัดจะมาชวนคุยเรื่องของลูกสาวแม่โม่หัวข้อก็คือ ลูกสาวแม่คนไหนทำอาหารได้ห่วยแตกและบรรลัยที่สุด มาคนแรกกันค่ะ เซินชิงชิวนะคะ ลูกสาวคนโตแม่โมส่งประกวดจากนิยายตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาตัวรอดยังไงดี อาชีพก็เป็นซือจุนนะคะ สังกัดชางฉูดซานแห่งยอดเขาชิงจิ้งเฟิง ผู้ที่มีแต่คนมารุมรัก ไม่เว้นแต่พี่หลิวชิงเกอศิษย์น้องผู้ปากไม่ตรงกับใจ ถามว่าเซินชิงชิวทำอาหารเป็นไหม นัดว่าเซินชิงชิวมาจากโลกเก่า ก่อนจะทะลุมานี่ นัดว่าคงจะทอดไข่เป็น แต่ว่าบะหมี่เจสันทำเป็นแน่นอนนะคะ แม้จะเข้าขั้นปี้กู่แล้ว แต่เจ๊ก็ชอบอาหารที่น้องปิงทำให้กินอยู่ดี น้องปิงทำงานบ้านปฏิบัติเมียเก่งเวอร์ ดังนั้นนัดจัดเจ๊ให้อยู่ในหมวดปกติ เพราะนัดก็ทำเหมือนที่เจ๊ทำนั่นแหละ คือทอดไข่พอได้ แต่ก็เป็นเซียนเรื่องทำบะหมี่นะคะ คนที่สองนะคะก็จะเป็นเว่ยอิงคนหล่อรูปงามแห่งบ้านบัวส่งประกวดจากนิยายปรมาจารย์ลัทธิมารผู้ที่ชอบก่อเรื่องวางยาหมาขโมยไก่ชาวบ้าน คนนี้นัดก็ว่าทำอาหารไม่ได้ห่วยแตกหรอกนะ แต่ว่าพี่แกติดเผ็ดไปหน่อยโดยสภาพพื้นที่สถานที่เกิดยอมชอบอาหารรสจัดจาน แต่ว่ามันก็เผ็ดชนิดที่ว่าเจียงเฉิงกินแล้วยังเกือบคว่ำโต๊ะมาแล้ว หันมาคว่ำจานทิ้งแทน แล้วบอกว่าอาหารทำได้ห่วยแตกมาก แล้วนอกจากเจียงเฉิงที่เคยกินมาแล้ว ก็ยังมีลูกหลานตระกูลเซียน ตอนที่ไปเมืองอี้ก็ได้กินโจ๊กข้าวเหนียวแก้พิษ ที่จริงนะ ถ้ากินโจ๊กข้าวเหนียวช่วยแก้พิษได้ ก็ไม่เห็นจะต้องเติมพริกเลยนี่ แล้วคนที่โชคร้ายได้กินโจ๊ก ก็มีหลานซือจุยจิ้งอี จินหลิงนี่สะดุ้งจะเป็นจะตาย ตอนที่เซี่ยหยางปลอมตัวเป็นเสี่ยวชิงเฉินนะคะ ก็ได้กินโจ๊กแก้พิษของเว่ยอิงเหมือนกัน แต่เซี่ยหยางว่าถ้าแก้พิษข้ายอมกิน แต่ถ้าจะให้ข้ากินแบบนี้ทุกวันข้ายอมตายเสียดีกว่า ส่วนเรื่องการทำอาหารจริงๆแล้ว แม่ครัวที่วินเหมิงห้ามเว่ยอิงเข้าครัวเพราะทำก้นหม้อไหม้นะคะ แต่ว่านัดว่าไม่ถือว่าห่วยหรอก ถ้าคนชอบกินเผ็ดอาจจะถูกใจอาหารที่เว่ยอิงทำก็ได้ แต่นัดกินไม่ได้แน่นอนค่ะ ส่วนคนที่3นะคะ ลูกสาวคนล่าสุดของแม่โม่เซียงถงซิว ไทจือเซี่ยเหลียนจากสวรรค์ประทานพรแห่งแคว้นเซียนเลอร์ คนนี้ถือว่าเป็นดาวของคลิปนี้เลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกที่เจอ Huaxia-ฮวาเฉิงเล่มหนึ่ง ก็ทำกับข้าวให้กินนะ แต่ก็เห็นว่ามันไหม้กินไม่ได้ น้องป้านเย่หรือน้องราชครูปีศาจแห่งแคว้นป้านเย่วน้องก็เคยกินนะคะเกือบตายแน่ถ้าไทจือเปิดร้านอาหารลูกค้าคงไม่มีใครกลับมารีวิวหรอกเพราะแต่ละคนที่กินไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ให้วิจารณ์ไหมในเล่มและเล่มที่4คนที่รับบทหนักเรื่องอาหารของไทจือเลยก็คือลูกพี่ลูกน้องนามว่าชีหลง โคมเขียวท่องราตรีนั่นเองคุณไหมคะทุกคนคือเล่ม2ถูก Huaxia-ฮวาเฉิงทำลายถ้ำเสียเหรียญทุบหน้าจมดินแล้วโดนหลางเชียนชิวจับต้มเลยไปสิงร่างคนที่จับมาเป็นอาหารแล้วคนนี้ดันมีลูกด้วยแล้วการที่จะเอาชีหลงออกมาโดยไม่ทำให้กายเนื้อเสียหายก็ยากทรมานชีหลงทุกทางแล้วเอาไปตากยุงก็แล้วแต่นางยังไม่ยอมออกมาดังนั้นเหลือวิธีทรมานวิธีสุดท้ายก็คือทำอาหารให้กินทุกวันชีหลงก็ตาเหลือกตาลานทุกวันนะคะอาหารที่เสี่ยเหลียนทำวันนี้เสี่ยเหลียนตั้งชื่อให้ว่าตุนร้อยปีรักยืนนานแต่มีอยู่คนหนึ่งกินแล้วไม่เป็นอะไรวาทีสามีไทจือค่ะกินไปแล้วชีหลงยังชมว่าสมแล้วที่เป็นราชาผีแข็งแกร่งดุจเขาไทซานมันก็หามากตอนโดนกรอกอาหารคือยอมให้หลางเชียนชิวฆ่าดีกว่าต้องมานั่งกินอาหารของไทจือผู้โชคร้ายคนต่อมาก็คือเจ้าวายุซือชิงเสวียนกับพรายการจมนาวาซือชิงเสวียนกินเข้าไปแล้วเกือบตายเห็นภาพหลอนส่วนราชาผีที่ชอบกินกินจุกินไม่เลือกกินผีกินแล้วยังสลบตอนแรกพี่เฮอเสวียนไม่ยอมกินหรอกแต่เห็นว่า Huaxia-ฮวาเฉิงกินให้ดูแล้วยังสบายดีแถม Huaxia-ฮวาเฉิงยังชมว่าไทจือเติมน้ำแล้วรสชาติอ่อนลงกำลังดีพี่เฮอเสวียนก็เลยยอมกินปรากฏว่าช็อกราชาผียังช็อกสลบเกือบตายชีหลงอยู่ข้างนอกทุบกำปั้นสะใจมากอันนี้ชีหลงคือรอดูคนโชคร้ายสินะต่อมาก็จะเป็นหลิงเหวินนะคะได้กินลูกชิ้นนักพรตก็ได้กินลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นนี้ไทจือตั้งชื่อให้น้องๆว่าลูกชิ้นพรหมจรรย์ไม่บุบสลายค่ะตั้งชื่อรู้สึกเหมือนจะน่าลองน่าอร่อยนะแต่อาหารของไทจือทุกชนิดคนล้วนกินไม่ได้เทพก็ห้ามกินผีนอกจาก Huaxia-ฮวาเฉิงก็ห้ามแตะเดี๋ยวได้ไปเกิดใหม่รอบสองก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกอาหารหรืออาวุธทำลายล้างกันแน่คนกินตายเทพกินแล้วเห็นภาพหลอนราชาผีเกือบได้ไปเกิดใหม่ที่กินได้แล้วบอกว่าอร่อยก็มีแต่ว่าที่สามีไทจือนั่นแหละเซียเหลียนว่าสงสัยอาหารข้ามีปัญหาและกินไม่ได้แน่นอน Huaxia-ฮวาเฉิงยังมีหน้ามาบอกอีกนะว่าอาหารท่านไม่ได้มีปัญหาแต่ที่มีปัญหาก็คือต่อมรับรสของพวกเขาต่างหากคือท่านราชาผีท่านจะอวยอะไรก็อวยได้ยกเว้นอวยเรื่องอาหารนะคะมันสุดจะทนจริงๆนะก็ต้องบอกว่าลูกสาวแม่โม่3คน3เรื่องการทำอาหาร มีปกติอยู่คนเดียวก็คือซูจุน ส่วนเว่ยอิงถ้าชอบกินเผ็ดก็กินได้นะ ส่วนอาหารของไทจื่อก็คิดว่าเราไม่ควรกินค่ะ มันห่วยแตกชนิดที่ว่าใครกินก็ไม่รอดยกเว้น Huaxia-ฮวาเฉิง ส่วนใครอยากอ่านนิยาย3เรื่องนี้ หนังสือก็ยังมีขายนะคะ ส่วนซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารซับไทย ภาคไทย ดูได้ทั้งอนิเมะและซีรีส์ทางช่อง VTV ตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาตัวรอดยังไงดี ซับไทยทางช่อง VTV ส่วนสวรรค์ประทานพรอนิเมะดูได้ทางช่อง Netflix Bilibili ส่วนซีรีส์รอประกาศฉายทางiQIYI นะคะ ใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.